อยู่ไส ฮะ สีฟ้าน้อยๆ มาตีเอาผึ้งครับ พอดีเขามาตัดหญ้าก็เลยเจอผึ้งฮังบักใหญ่ว่าซั่น ไส ไม่ หกทว่าทางนี้ไหม โอ้ นี่ครับ เอ๊ะ ทะเบียนหยังวะคันนี้ ชายเล็ก สาย 4337 ผึ้งครับ เห็นไหม นี่ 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 มันสิตอดเด้
บ่ตอดดอกครับ
ฮะ
บ่ ผมดึงแล้วมันบ่ตอดดอก
บ่
ดึงหญ้าออก
มาถ่าย ถ่าย ถ่าย เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง เดี๋ยวสิสูดเอาให้เบิ่ง
สูบยาบุญบ่
ฮะ
สูบยาวะ
ฮะ
ที่ใส่สูบห้างมันอยู่เลย
ดี
ไอ้พี่พ่น
โป้เมีย โป้เมีย สูบยาใส่อยู่ไหม พ่น พ่น พ่นดีเด้อ เดี๋ยวเจอกัน
มันสิตอดเด้ โอ้ย ไปเป่าใกล้ๆ รถ ไป เอาคนละแข้งบ่ ย่างเข้าไปนี่ไหม นี่ไหม ย่างเข้าไป โอ้ โอ้ย มีมันสิเนาะ ซ้ำยุงกัดนี่ไหม
โอ้ ที่อย่างมันเต็มเลยเนาะครับ
ฮะ โอ้ มันถืก โอ้ มันสิฮ้างแล้วตัวนี้ เบิ่งนี่ โอ้ เบิดแล้ว ปัดออกเลย เฮ้ย มิมมันซื้อบ่อันนั้นดอก เฮ้ย
มึงตะเวนบ่สิ
มันขวางมันบ่เป็นหยังดอก
ติดเพื่อนอย่าสูบออกไปแล้ว เป่าอีก สูบเป่าอีก เป่ามันโม่ๆ เลย เออ เป่าไว้ สูบไป เออ
คนละสิเมาอันนี้ <laughs> เมาอีเมา มันต้องมีอันหมู่มาแล้วนี่ มัน นี่ เขาว่า ไอ้นี่ชี้ไปทางไหน มันสิอยู่ทางนั้นเด้อ ถ้าย่างไปทางพุ้นนำเด้อ เล็บ เออ นี่
ครับ ห้างหนึ่งพวกผมเอาวาง
เอาแล้วบ่
เอาแล้ว
โอ้
เกษตรนี่
เอาโดดแล้วมันบ่ แม่นยังบ่เป็นหมากตัวนี้ เออ ยังบ่เป็นอันนั้นไง เอาคือไปจับจังซั่นวะ <laughs> เอาคือไปจับใบไม้จังซั่นวะ มันเมาวะ แหลมสิงไปทางไหน แหลมสิง
ย่านอยู่ บ่กล้ามา ย่าน
โอ้ย มันบ่มีหอนมิม บ่มีในมัน พอแล้ว เออ นาย หาในเบิ่งนะ โอ้ ไม้คือบ่เอาไป
ปาดเอาไว้พี่
ห่างเลยบ่
ปาดเอาไว้
ไม้อันนี้คือบ่เอาไปอันนั้นวะ
ใช้มีด
ปาดเอาจังไหนมันบ่มีไม้อยู่ในนี่แหมมันยังบ่ได้อันนั้นซื้อปล่อยมันซื้อ ให้ มันยังบ่มีอันห้าง
ย้อนน้ำมันเลยบ่ครับ
น้ำหวานบ่มีเด้
มันไปเบิดแล้ว
มันยังบ่เป็นอยู่เนาะ
มันสิห่างแล้วครับมันน้อย
แม่นอยู่บ่
แม่นครับ
วะ
ที่แรกคุณเต็มเล็กเลยคุณ
เออ โอ้โหปูโอ้มีอยู่มีอยู่น้อยเดียวโอ้มันอยู่พี่มันอยู่ฝั่งพี่ โปอยู่เด้อว่าบ่โปเด้มันบ่มีนั่น
มีหัวน้ำเอ้ย
มันยังบ่เป็น
เลี้ยงเลย
หื เอาลองทายมาว่ามันห่างมันใกล้สิห่างหรือมันเสียนะ แต่มันยังลูกมันยังน้อยๆอยู่เด้นะ เพราะว่าช่วงนี้มันยังบ่มีเกสรดอกไม้อยู่ไหน
จาน จานไปยัง เรื่องกินเขาปะ
เที่ยงเลยบ่
โอ้เสียนสี
หกคักแต่ว่าโอ้ย อันนี้เขาไม่ได้ทำนานะครับเนี่ย ข้าวดีดนั่น
โอ้มันขนาดเป็นหัว
ยังน้อยๆอยู่
ฟังเรามันตอนมันมีมากเลย ตำมู
ฮะ เดี๋ยวนี้มีแต่นิ่มละผึ่งบ่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ลมพัดเลย ช่วงนี้เงียบเหงาครับ หัวหน้าสอนให้เงินหมื่นเสียเลยว่ะมูนี่
ไปส่งรถครับ
โอ้
เอาตี
ฉลองทางแก๊สเมาคักเมาเนี่ย ผมมาเห็นงานเลยว่ะ แดกเข้าแล้วบ่จอย